สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ผมก็จะมีแผนในสไตล์ Position Game เหมือนเดิมนะ ก็จะเน้นต่อบอลง่ายๆทำที่1 2 ง่ายๆนะสำหรับสายฟรีนะเล่นได้แน่นอนนะ สายเติมก็เล่นได้เหมือนกันนะ เพียงแค่ปรับแท็กติกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะ โอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า
ที่จะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะ base team setting ที่เราจะใช้ก็จะเป็นของในลีก AFC Champions League 2 นะ ก็จะเป็นทีมจากฝั่งอาหรับนะ นี่ฮะก็มาเข้าที่ AFC Champions League 2 แล้วก็มาที่สโมสรนี้เลยนะ เดี๋ยวนะอยู่หาก่อนแหมมันหายากเหลือเกินนะ สโมสรมันก็เหมือนกันหมด อยู่ตรงไหนฮะ อยู่ตรงไหน โอเคฮะ เห็นแล้วฮะสโมสรนี้เลยนะ หลังจากที่เราได้ base team setting เรียบร้อยฮะ เราก็ไปเรียกแผน default formation นะ นี่หรือว่าค่าเริ่มต้นมันก็จะมาเป็นแผน 4-1-4-1 แบบนี้ ในส่วนโค้ชฮะโค้ชที่ผมจะใช้ก็จะเป็นในสไตล์ position game นะ ในวันนี้ผมก็จะใช้เป็นโค้ชชาบี้อลองโซแล้วกันนะ ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้ง Quick Counter แล้วก็ position game นะ นี่ในส่วนตัวผมก็ใช้เป็นชาบี้อลองโซนะในเกมนี้ เราก็มาเรียกในสไตล์ position game หรือว่าเน้นการครองบอลให้เรียบร้อย โอเคฮะหลังจากที่เราได้ทั้งโค้ชแล้วก็แผนเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาจัดตัวผู้เล่นกันเลยดีกว่านะ เริ่มจากผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูในที่นี้ผมแนะนำเลยนะสไตล์ position game ก็ต้องเป็นในสไตล์ attacking goalkeeper หรือว่าผู้รักษาประตูตัวรุกนะในที่นี้ผมก็จะเรียกใช้คนที่ใช้เท้าดีๆหน่อยแล้วกันนะ แล้วก็ออกมาตัดบอลดีๆมันก็มีหลายคนนะ ถ้าคิดแล้วไม่ออกก็เอาตัวที่ฟอร์มดีที่สุดนะหรือว่าฟอร์ม A นะ แต่ว่าในที่นี้ที่ผมใช้เป็นมานูเอล นอยเออร์ร่างนี้แล้วกันนะร่างการ์ดม่วงนะ ร่างนี้ก็ใช้เท้าดีออกมาตัดบอลดีด้วยนะ ออกมาตัดบอลทีแหมเกือบเกินครึ่งสนามเลยนะถือว่าเอาเรื่องจัดนะมานูเอล นอยเออร์ร่างนี้ ในส่วนคู่เซนเตอร์คู่เซนเตอร์ที่ผมจะใช้ก็จะเป็นออฟสไตล์ยืนคู่กับ The Destroyer นะ ในที่นี้ผมก็จะใช้กุนเด้นี่นะ มายืนคู่กับThe Destroyer แต่ว่าโรนัลโดมะมันซ้ำไปแล้วอยากใช้คนใหม่ ขอใช้เป็นไดโยอุปกาโนร่าง The Destroyer แล้วกัน ในที่นี้ก็หาแป๊บหนึ่งนะ The Destroyer ไดโยอุปกาโนร่างกัปตันซึบาสะอยู่ไหนเนี่ย โอเคเห็นแล้ว นี่ฮะ ก็จะเป็นร่างกัปตันซึบาสะนี่เลย ค่า stat ก็ถือว่าเอาเรื่องนะสำหรับไดโยโวกาโนร่างนี้ นี่ฮะกุนเด้ก็จะเป็น off style นะ ก็จะมาด้วยสไตล์ฟูลแบ็กตัวรับ พอเราจับมายืนเซนเตอร์ตรงนี้ มันก็จะเป็น off style ในส่วนของไดโยโวกาโนก็จะมาด้วยสไตล์จอมทำลายล้างหรือว่า The Destroyer นะ เอาไว้คอยตัดบอลอ่ะ ประมาณนี้นะสำหรับคู่เซนเตอร์ ในส่วนแบ็กซ้ายนะ ถ้าใครไม่มี off style ก็เอาสไตล์ฟูลแบ็กตัวรุกมาใส่ก็ได้นะ ทั้งสองข้างก็ใส่ได้เหมือนกันหมดนะ ใส่เป็นฟูลแบ็กตัวรุกก็ได้ แต่ว่าในที่นี้ครับผมก็จะใช้แบ็กซ้ายเป็น off style นะ ผมเลือกใช้เป็นมาร์ติเนสที่เป็นเซนเตอร์สไตล์บิวอัพแล้วก็มาอัพตำแหน่งให้สามารถเล่นแบ็กซ้ายได้ มันก็จะเป็น off style นะ ในส่วนแบ็กขวาผมก็ใช้เป็นอเล็กซานเดอร์อาโนที่มาด้วยสไตล์ฟูลแบ็กตัวรุกเลยนะ ก็เอาไว้คอยเติมเกมทำชิ่งในสองเปิดโหม่งก็ได้ เปิดคัตแบ็กก็ได้นะ ในส่วนของแบ็กขวา ในส่วนกองกลางตัวรับฮะก็จะเรียกใช้เป็นสมอด้านกลาง หรือว่าแอคแมนนะ ในที่นี้ผมใช้เป็นโรดี้นะ เป็นประจำอยู่แล้วนะ ก็เป็นของฟรีเลยใช้บอล5ดาวแลกเอานะสำหรับร่างนี้ นี่เลย ก็โรดี้ก็จะมาด้วยสไตล์สมอแดนกลางนี่เลยฮะตามนี้เลย ต่อมาในตำแหน่ง CM ทั้งสองข้างจะไม่เหมือนกันนะ เริ่มจากทางด้านซ้ายก็จะเป็นผู้ประสานการรุก ในที่นี้ผมเรียกใช้เป็นลูก้าโมดิตแล้วกันนะ หรือว่าโอเชเชเตอร์เนี่ยผมเรียกใช้เป็นลูก้าโมดิตร่างนี้เลย ก็จะเป็นร่างตอนที่อยู่ไลอาเรมาลีกนะ ก็จะเน้นค่าพลังการส่งบอลซะเป็นส่วนใหญ่นะ เอาไว้คอยข้ามฟากทำที่1-2เนี่ยลูก้าโมดิตจะเป็นตัวคุมเกมเลยนะ ในส่วนCM ทางด้านขวาก็จะเป็นเปรดี้ร่าง box to box เลยนี่ฮะเปรดี้ร่าง box to box เปรดี้ร่าง box to box ก็เอาไว้คอยไงวิ่งวิ่งไล่ press นะวิ่งดักบอลนะเปรดี้นี่ทำได้หมดเลยนะร่างนี้นะ เล่นเกมรับก็ได้รุกก็ได้นะ แล้วก็เป็นตัวเกะกะได้อย่างดีเลย ในส่วนของปีกทั้งสองข้างอะปีกตัวรุกสองข้างนี้ก็จะใช้เป็น off style นะ ถ้าใครคิดไม่ออกก็เอาพวก creative playmaker มายืนก็ได้นะ ถ้าใครคิดไม่ออก แต่ว่าถ้าอยากให้ดีก็ต้องเป็น off style นะมายืนนะ ในที่นี้ผมก็จะใช้พวกตระกูลปีกมากมายผลงานนะ หรือว่าสไตล์ปีกมากมายผลงาน มายืนในตำแหน่งนี้มันก็จะเป็น off style แหมโรดิโก้เล่นไม่ได้นะ เอาใครดีล่ะซองมินแล้วกันนะซองมินมาเล่นในตำแหน่งนี้ก็ได้เหมือนกัน ทั้งสองข้างเลยนะ อีกข้างหนึ่งก็จะใช้เป็นตัวประจำผมเลยนั่นคือใครดีล่ะแหมมีหลายคนเหลือเกินนะ เอาตัวที่ฟอร์มดีๆนะ เรื่องฟอร์มก็สำคัญเหมือนกันนะ ใช้เป็น คนไหนดีอ่ะคนนี้แล้วกันนะนั่นคือมัสเตโอปูริตาโนนะ ก็จะเป็น off style เหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นในสไตล์ ปีกมากมายผลงาน แต่ว่าพอเราจับมาเล่นในตำแหน่งนี้ก็จะเป็น off style ในส่วนของกองหน้าก็ใช้เป็น goal poacher เลยนะ ใครชอบ goal poacher สไตล์ไหนก็สไตล์นั้นเลยนะ ในที่นี้มันก็มีให้เลือกหลายแบบเลย จะใช้ใครก็ได้แต่ส่วนตัววันนี้ผมใช้เป็น เออร์ลิงฮาแลนด์นะร่าง102ร่างล่าสุดเลยนี่ ก็เพิ่งเปิดได้นะเออร์ลิงฮาแลนด์ร่างนี้ก็ถือว่าเอาเรื่องจัดเลยทีเดียวนะ นี่ฮะก็จะมาด้วยสไตล์ goal poacher นี่ฮะในส่วนปีกทั้งสองข้างนี้เป็น off style อย่าเปิดให้ดูอีกทีแล้วกันนี่ฮะ ก็ปีกมากมายผลงานนะจับเล่นในตำแหน่งนี้ก็เป็น off style หมดแหละ ทั้งซองมินแล้วก็มัสเตโอปูริตาโนด้วย ในส่วนแท็กติกก็เหมือนเดิมนะก็เปิดกันดักล้ำหน้านะ ถ้าไม่เปิดนี่เจ๊งนะ แล้วก็เรื่องเตะมุมก็ไม่ซีเรียสนะ ก็แล้วแต่จะจัดเลยจะจัดแบบไหนก็เอาแบบนั้นเลยนะสลับลูกเตะมุม ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นเลยนะ เอาแบบไงแบบที่ตัวเองถนัดนะ ถนัดเปิดแบบนั้นแบบนี้ก็ตัวเองแหละนะเป็นคนเปิดนะไม่ต้องมาตามผมทุกเรื่องก็ได้นะ เรื่องเตะมุม มันไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น สูตรใครสูตรมันอะไรก็ว่ากันไป นี่ฮะผมก็จะจัดประมาณนี้นะ แล้วก็ เอาตัวที่โหม่งดีที่สุดมาไว้ในตำแหน่งที่2แหมเอาลิงฮาแลนด์แล้วกันนะ มายืนในตำแหน่งที่ 2 มันจะได้โหม่งง่ายๆหน่อย ในส่วนแท็กติกโค้ชนะผมก็จะยืนไม่หลุดตำแหน่งในตำแหน่งโรดี้นั่นคือแอคแมนไว้ แล้วก็ ยืนไม่หลุดตำแหน่งใส่เออร์ลิงฮาแลนด์นะ ไม่อยากให้มัน วิ่งมั่วจนเกินไปนะ ถ้าวิ่งมั่วมันจะเปิด cutback ยากหน่อยนะ ผมก็จะตั้งค่าประมาณนี้ไว้นะ ในส่วนเกมรับก็ แล้วแต่หน้างานเลยนะ จะใช้เป็นไหนก็แบบนั้นเลยอ่ะเราก็จัดแผนประมาณนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นหน้างานนะ เราก็ไปดูกันเลยดีกว่า โอเคให้เริ่มเกมตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมด PVP นะ ในส่วนแท็กติกผมนะสำหรับโค้ชชาบี้ลองโซ่นะ ผมก็จะกดเกมรุก1ขีดในสไตล์ Position Game ของชาบี้ลองโซ่นะ แต่ว่าโค้ชคนอื่นผมไม่รู้นะ ก็ลองไปปรับหากันดูแล้วกันนะ นี่ฮะรูปแบบเกมรุกก็ค่อยต่อบอลออกไปเรื่อยนะ ออกซ้ายออกขวา พยายามโลไปโลมาในส่วนเกมรับ ผมก็ใช้ match up นะ ใช้ match up ดักบอล นะ นี่ฮะเกมรับก็ประมาณนี้เลย ยกมาลูกนี้นี่ฮะโมเนลนอยเออร์ออกมาตัดสวย อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของผู้รักษาประตูที่มาด้วยสไตล์ attacking goalkeeper นะ มันก็จะออกมาตัดบอลได้ดี แล้วก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราตัดไม่ขาดแล้วก็จะโดนยิงสวนแบบเมื่อกี้แหละนะ นี่ฮะเราก็พยายามต่อบอลขึ้นไปเรื่อยนะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ข้ามฟากเลย บอลอยู่ที่อเล็กซานเดอร์โนข้ามฟากมาให้ซองฮึงมิน ค่อยๆต่อไปนะ พยายามจับจังหวะให้ได้บอลอยู่ที่ลูก้าโมดิส ดีแคนไลท์อเล็กซานเดอร์โนออกข้างมาให้มัสเตโอปูริตาโนคิดอะไรไม่ออกก็ cut back เลยให้ เออร์ลิงฮาแลนด์เข้าชาร์จตรงนี้แหมก็ไม่ถึงอันนิดเดียวนะ เนี่ยฮะก็มาเริ่มต้นกันใหม่ ค่อยๆเล่นไปฮะ มาร์ติเนส ส่งให้ลูก้าโมดิช รอจังหวะเพื่อนเติมเสียจังหวะแล้วฮะเข้ามาดีแคนไลท์แทงลูกนี้จะฮาแลนด์ไม่ถึงฮะ แล้วเป็นเกมโต้กลับ นี่ โอเคดักได้สวยแหมเอาไม่อยู่ฮะบอลอยู่ที่โรดี้ยกมาลูกนี้ ลูมิลิเก้แหมโชคดีไปฮะ เขามีลูมิลิเก้ด้วยนะ บอลอยู่ที่เอริงฮาแลนด์ ไปไม่ได้ไม่ฝืนฮะเซตกันใหม่ลูก้าโมดิช ค่อยๆคึงหาจุดอ่อนไปเรื่อยนะ บอลอยู่ที่ลูก้าโมดิช ยังไปไม่ได้โรดี้เลนสกาดีคาไลช บอลอยู่ที่ลูก้าโมดิชฮะ เห็นช่องแล้วแทงมาลูกนี้ให้ซองฮึงมิน ตบคัดแบ็กลูกนี้ไม่ได้นะ ติดมาติยอส กาเลเบล รอยอันกวันแบบยกมาลูกนี้แม่ให้กาเลเบลออกมาตัดได้สวยมาเนลไนเออร์นี่ฮะ ข้อดีของ ผู้รักษาประตูรุกนะย้ำอีกทีหนึ่งนะ ถ้ามันตัดบอลขาดก็ถือว่าเป็นข้อดีนะถ้าตัดไม่ขาดก็สวยนะ เนี่ยบอลอยู่ที่โรดี้ มาดิยอสจะเข้ากลางมาแล้วกวันแบช คูโบเล่นสั้นกับ ลูมิเก้ตัดได้สวย บอลอยู่ที่มาสเตลพูลิตาโน โยข้ามฟากมาให้ซองฮึงมิน ซองฮึงมินเลี้ยงขึ้นมา ดีแคไลท์ โรดี้ฮะยัดลูกนี้แหม ติดเป๊ปโกเรล่า บอลอยู่ที่แรกกวันแบดยกมาลูกนี้โอเคขึ้นหลังมาสวยฮะ เมเนโนเออร์ออกข้างมาเลยเซตกันใหม่มาอยู่ที่ลูก้าโมดิช ดีแคไลท์ มาสเตลบูนิตโนค่อยๆคึงไปเรื่อยนะไม่ต้องไปใจร้อน แล้วก็เข้าหมดเวลาครึ่งแรกไปแบบเสมอ0-0เลย โอเคฮะมาดูครึ่งที่2กันต่อ นี่บอลอยู่ที่โรดี้ดีแคนไลท์ค่อยๆเซตขึ้นไปแหมเขาเปลี่ยนเดนิสเบิร์กแคมป์ลงมาแล้วนะ แทนกาเลเบลแล้วก็ คีเรียนเมเป้ก็น่าจะลงมาด้วยนะ บอลอยู่ที่ดีแคนไลท์ ค่อยๆเซตไป โรดี้ ค่อยๆหาจังหวะไปฮะใจเย็น ปึ๊บปึ๊บมัสเตลบูริตโน ไปไม่ได้ก็คือหลังมาเซตกันใหม่อเล็กซานเดอร์โนตันฮะถ้าทางตันนี่ย้อนเลย บอลอยู่ที่ลูก้าโมดิสอย่าเข้ากลางมาดีแคไลท์แม่ลูกนี้ติด และเป็นเกมโต้กลับฮะบอลอยู่ที่ลูมินิเก้แทงมาลูกนี้ออกมาตัดสวยฮะมานูเอลไนเออร์ ถือว่าเอาการเลยนะ เอาเรื่องจัดนะมานูเอลไนเออร์นะออกมาตัดบอลได้ดีเลย โอเคบอลอยู่ที่เดนิสเบิร์กแคมป์ และอันกาวันแบดแมตช์ดับเบิลทัชหนึ่งทีแล้วระดักได้ ยกมาลูกนี้แหมเสียของฮะ เริ่มเซตกันใหม่ ไปที่เวอร์จิลฟานได ตัดได้สวย แล้วมีเกมลุกแหมเอาอยู่ไหม โอ้โหเบียดไม่อยู่ฮะเอริงฮาแลนด์ช้านิดหนึ่งนะ โอเคมาอยู่ที่ซองเงมิน อ้าวตัดได้สวยฮะ แหม่เสียอีกแล้วบอลที่ มาติยอส แทงมาลูกนี้ให้เป๊ปโกเรล่า ลูมิลิเก้ออกข้างมาให้คิริยานเอฟเป้เดนิสเบิร์กแคมป์ตัดได้สวย บอลอยู่ที่ลูก้าโมดิส ย้ายเข้ากลางมาก่อน ค่อยๆตั้งเกมลุกกันใหม่บอลอยู่ที่ ลูก้าโมดิส มาร์ติเนสเล่นสั้นๆกันฮะค่อยๆหาจังหวะคึงไปเรื่อยใจเย็นไซก้อยมาให้อเล็กซานเดอร์โน มัสเตโอปูริตโน โรดี้ เข้ากลางมาสวยฮะลูก้าโมดิส บอลอยู่ที่ซองฮึงมิน ดีแคนไลท์ แทงลูกนี้ให้เออร์ลิงฮาแลนด์จะตบ cut back ให้ซองฮึงมินแหม่ไม่ได้ฮะนิดเดียวเองฮะ แม่ถ้าลูกเมื่อกี้จับบอลอยู่นะเรียบร้อยแล้วนะ เซตกันใหม่ฮะ บอลอยู่ที่ซองฮึงมินเห็นช่องแทงลูกนี้ให้เออร์ลิงฮาแลนด์เรียบร้อยฮะ ขอให้มีแค่โอกาส เนาะแค่ทีเดียวนะ นี่ฮะถ้าเห็นเออร์ลิงฮาแลนด์วิ่งแทงเลยนะลูกนี้นะไม่ต้องไปลังเลเลยนะ โอเคฮะเราก็ขึ้นนำไปแล้วฮะ1-0จากเออร์ลิงฮาแลนด์
After 80 minutes is
บอลอยู่ที่
number 11.
แหมแทงลูกนี้มุ้ยหลุดมาแล้วฮะลูมิเก้สับลูกนี้โชคดีฮะไม่เข้ากรอบ ดีใจได้แป๊บเดียวนะเกือบเสียประตูนะ แหมลูกนี้ฮะลูมิเก้วิ่งลายดีด้วยนะ
Substitutions taking place.
โอเคฮะเป็นลูกตั้งเตะก็จะเน้นบิวอัพเป็นหลักนะจะไม่เตะทิ้งนะในสไตล์นี้นะ บิวอัพขึ้นมา บอลอยู่ที่อเล็กซานเดอร์โน เลนซานมัสโด นิแคนไลท์เปรดี้ ค่อยๆทำชิ่งไปหาช่องไปเรื่อยฮะเกมลูกที่ดีคือการไม่เสียบอลนะ โอเคปึ๊บปึ๊บ ซองมิน เห็นช่องวิ่งแล้วจ่ายลูกนี้ให้ซองมิน cut back มาให้เอลิงฮาแลนด์โอ้ยยิงลูกนี้ฮะไม่หนีมือโอลิเวอร์คานนะ เกือบได้ประตูที่2นะจากเอลิงฮาแลนด์นะแต่ว่ายิงไม่ค่อยเข้า ข้อสักเท่าไหร่ โอเคสูงแต่มุม ก็สูตรใครสูตรมันนะ เดี๋ยวขอหาเท้าซ้ายก่อน โอเคฮะลามินยาเมาลงมาแล้วฮะเท้าซ้าย ขอเปิดโค้งๆหน่อย มาประมาณนี้แล้วกัน ยัดมาเลย ไม่ได้ลุ้นฮะ แล้วเสียเป็นเกมโต้กลับด้วยทดเวลา3ทียกมาลูกนี้ ออกมาตัดสวยอีกแล้วฮะ มานูเอลนอยเออร์ แทงลูกนี้ก็ล้ำหน้าไปโอเคเรียบร้อยฮะ แม่เมื่อนี้วันนี้ฮะมานูเอลนอยเออร์ top form จริงนะในแมตช์นี้นะ ออกมาตัดบอล 3-4 ลูกนี่ถือว่าเอาเรื่องจัดนะ โอเคเปลี่ยนเซียซ่าลงมา ปึ๊บปึ๊บแล้วก็หมดเวลาไปนะทีมเราก็เฉือนชนะไปได้นะ1-0โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับแผนสไตล์ Possession Game โค้ชชาบี้ลองโซ่ที่มาด้วยระบบ 4-1-4-1 นะก็จะเน้นต่อบอลอย่างนี้แหละนะค่อยๆเจาะไปเรื่อยหาช่องไปเรื่อยค่อยๆครองบอลไปนะในส่วนเกมรับก็จะเน้นใช้ match up ดักบอลเป็นหลักนะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะเผื่อจะขึ้นที่หนึ่งกับเขาบ้างก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ